เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนเอาอัน อันนี้มาปลูกไว้ เอายอดซุมเขาหักลงมามื้อนั้นเขาล้มเทิงกระถางป้าเดือนก็เลยเอามาเสียบไว้เบิ่งแหน่เขาเป็นดอก ดอกงามงามดอกลีลาวดีพี่น้องเบิ่งแหน่ ป้าเดือนเอาอันนี้มาเสียบไว้กำลัง เขาเป็นดอกเอง ดอกเขางามงาม ดอกลีลาวดี นี่ป้าเดือนเอามาเสียบไว้จั่งซี้ เสียบให้เขานั่นเนาะเขาก็เลยขึ้นงามๆ นี่ดอกบานอยู่แต่ว่าแฮ่งก้านเขาเหี่ยว เขาถูกแดดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดแฮงแฮงเลยพี่น้องมื้อนี้ เขาเอิ้นดอกลีลาวดี อันนี้สีบ่ขาวแท้เด้ออกอมชมพูอมขาวแหมพี่น้องมื้อนี้งามงาม อืมป้าเดือนเมียป้าเดือนก็สิเอาไปปลูกเรือนนำอยู่ ป้าเดือนเอามาเพิ่นให้ป้าเดือนมาเนาะ ป้าเดือนสิไปลองอั่นเฮ็ดอัน อันอันของคุณหมอเอามานั่น จั่งค่อยขาวแท้ๆบ่มีบ่มีแกมสีอั่นชมพูคือของป้าเดือนเดะ อันนี้แกมสีชมพูอีกอันหนึ่งอั่น อยู่บ้านเพิ่นที่ป้าเดือนเห็นนั่นอันนั้นก็สีชมพูอม หลายสีคือกัน ป้าเดือนสิเอาไปปลูกไว้ เราสิอั่น ป้าเดือนอยากเฮ็ดให้หลายหลายสีคืออั่นเขาเฮ็ดป้าเดือนเห็นอยู่อั่นหมู่บ้าน อันหม้องป้าเดือนอยู่นั่นบ้านเอื้ออาทรเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเฮ็ด เป็นหลายสีแหมออนซอนออนซอนต้นเดียวแหมพี่น้อง ป้าเดือนอยากเฮ็ดเป็นคือเพิ่นให้ มื้อนั้นคันคนบ่นั่งหลายป้าเดือนสิถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำอยู่เขาเจ้าคนนั่งหลาย ป้าเดือนได้ถ่ายน้อยน้อยหนึ่งอยู่อยู่คลิปป้าเดือนนั่นล่ะพี่น้อง มื้ออื่นป้าเดือนก็สิกลับบ้าน เดี๋ยวสิลองไปถ่ายเบิ่งคันบ่มีคนหลายเนาะ คันมีคนน้อยน้อยก็สิ ถ่ายอยู่ดอกถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ต้นหนึ่งมีหลายสีต้นใหญ่ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดแต่โดนเติบแล้วล่ะเพราะว่าป้าเดือนบ่ค่อยได้กลับ มื้ออื่นนี่ล่ะป้าเดือนสิไปเอายา ไปเอายาสิถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งนำ นี่แม่งามคือหยังพี่น้องเนี่ย ขนาดเขาบ่สมบูรณ์ปานใดเดะนี่คันเขาสมบูรณ์เขาสิงามกว่านี้อยู่ อ้าวเสียงอิหยังคือดังแรงแท้เป็นตาย้านแท้ เสียงดังมาลึบตึกตับมานี่ เบิ่งฮอยป้าเดือนเอาอันนั้นต้นเขาล้มต้นเขายาวหลายต้นเขาล้มป้าเดือนก็เลยเอาเชือกมัดไว้มัดใส่กันกับ รั้วไว้ มื้อนั้นเขาล้มกิ่งเขาเลยหัก กิ่งหักกำลังปลงใหม่พู้น พู้นกิ่งเขาหักป้าเดือนก็เลยเอามาเสียบไว้นี่เนาะ นี่กิ่งเขาหักป้าเดือนเอามาเสียบเขาติดแล้วล่ะเขาก็เลยเป็นดอก เพราะว่ากิ่งเขากำลังสิเริ่มออกดอกเขาก็เลยอันนั้น อันนี้ต้นอันนี้ก็คือกัน ที่เป็นดอกแต่ว่าเป็นสีขาวป้าเดือนสิเอาอั่นสีอั่นชมพูมามาไว้นำอยู่ มันต้องมีสีชมพูเอิ้นเขาเอิ้นต้นฟองแสดติหรือจั่งใด อันนี้ต้นลำโพงป้าเดือนบ่ทันเป็นดอกเนาะ เดี๋ยวก็เป็นดอกเขาว่าออกปีละครั้งพี่น้อง ต้นลำโพง นี่ต้นดอกลำโพง คันไปเอาไปปลูกไว้บ้านจั่งซี้เพราะว่าเขาคล้ายๆเป็นเขาคือเป็นเครือนี่ล่ะพี่น้อง คันเราเฮ็ดเป็นซุ้มให้เขาอยู่ดีๆคือสิงามดอกลำโพง มันมีอยู่สองต้นอยู่พู้นอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยอั่นนั่นมาให้เบิ่ง งามงามพี่น้องเบิ่ง อันนี้ป้าเดือนก็บ่ทันได้เอาอันนั้นออกนี้อยู่ แต่ก่อนนี่กระถางอันนี้เป็นกระถางของอันแก้วสารพัดนึกเด้พี่น้อง นี่อันนี้ใหม่เลยแก้วสารพัดนึกใบนี้ใหม่ ป้าเดือนว่าสิมาอั่นขุดเอาออกนี่อยู่ อืม เขาสิมีหัวอยู่นี่นำ ป้าเดือนว่าสิมาขุดเอาออกไปปลูกไว้ต่างหากอยู่พี่น้องในแก้วสารพัดนึกเด้นี่ แต่ก่อนกระถางเขามีแล้วบัดนี้อันนี้เลยมาเกิดแทน แต่ก่อนหลายหลาย เขามาเกิดแทน ต้นไทร ต้นไทร ต้นไทรเนาะพี่น้อง เบิ่งป้าเดือนออนซอนดอกมันงาม จบคลิปอยู่ดอกอันนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ป้าเดือนก็บ่มีหยังดอกเอาดอกไม้มาฝากสวัสดีค่ะ